มาค่ะ วันนี้เราจะมาพาเพื่อนๆแก้ไขชุดเดรสตัวนี้นะคะ ชุดนี้มีปัญหาก็คือตรงหน้าอกเนี่ยผ้าเหลือผ้ากองค่อนข้างเยอะนะคะ เวลาลูกค้าใส่แล้วเห็นนมนะคะ เพราะว่าผ้าตรงเนี้ยมันจะกองมันจะอ้าตรงใต้รักแร้ วิธีแก้นะคะ เราก็จะต้องทำการตัดคอด้านบนลงนะคะ ถ้าไม่ตัดลงก็คือเป็นไปไม่ได้ที่จะแก้ให้มันกระชับนะคะ จะตัดลงมากน้อยแค่ไหนก็ต้องให้คนที่เขาใส่ชุดนี้ลองนุ่งให้ช่างดูนะคะว่าผ้าเหลือประมาณไหนตัดทิ้งได้ประมาณไหนนะคะ วัดสองข้างให้เท่ากันก่อนที่เราจะตัดนะคะ ไม่งั้นเวลาที่เราตัดออกมาแล้วถ้าเราไม่วัดมันจะไม่เท่ากันนะคะ บางทีการตัดเย็บงานมามันก็อาจจะมีปัญหามาอยู่แล้วนะคะ อย่างชุดเนี้ยการตัดเย็บมาสองข้างไม่เท่ากันตั้งแต่เริ่มนะคะ ตัวนี้ลูกค้าต้องการให้เราเก็บอกเข้าด้วยนะคะ เราก็ต้องทำการเก็บอกเข้าข้างละตามที่ลูกค้าแจ้งไว้นะคะ หรือตามที่สายตาช่างมองว่าประมาณไหนที่ว่าลูกค้าจะใส่พอดีนะคะ ตัวนี้มันก็จะมีทั้งตัวซับในนะคะ เราก็ต้องเก็บให้ครบทุกจุด ราคางานแก้นะคะ เริ่มต้นได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อย บาท หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ หรือจะเอาเท่าไหร่ก็อยู่ที่ความพอใจของช่างกับลูกค้าตกลงกันนะคะ อยู่ที่พื้นที่ที่อยู่ว่าเขตที่อยู่คิดงานกันราคาประมาณไหนประมาณนั้นนะคะ พงเก็บความเรียบร้อยให้ทุกตะเข็บนะคะ จากนั้นเราจะเอาคอเดิมที่เราตัดออกนะมาวางทาบเพื่อให้ได้รอบคอใหม่นะคะ จากนั้นก็เย็บสายกลับเข้าไป ตรงสายนี้เราต้องย้ำให้ค่อนข้างที่จะแน่นๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าเวลาที่ลูกค้าสวมใส่มันจะได้ไม่หลุดนะคะ ระวังคอจะย้วยนะคะ อย่าดึงผ้า ถ้าเพื่อนๆมีเทปกันยืดด้วยก็ดีนะคะ ใส่เทปกันยืดเข้าไป แต่อันนี้ไม่มีเราก็พยายามเย็บอย่าให้คอมันย้วยนะคะ ทับคิ้วปัดตลบไปทางซับใน วันนี้เสียงจะแปลงๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่สบาย จากนั้นนะคะพอได้รอบคอแล้ว ตรงใต้รักแร้นี้ก็เย็บไล่ผ้าได้เลย ขั้นตอนนี้นะคะอย่าดึงผ้า ไม่งั้นมันจะยิ่งให้ทำให้ใต้รักแร้มันย้วยนะคะ เพราะว่าปัญหาของชุดนี้เกิดจากการทำแพทเทิร์นนะคะ เกิดจากการปิดเกล็ดตรงใต้รักแร้ตรงหน้าอกไม่พอนะคะ มันก็เลยทำให้ทรงเสื้อเวลาสวมใส่แล้วมันอ้านะคะ การแก้แบบนี้ก็เป็นแค่การแก้เบื้องต้นที่พอทำได้นะคะ ถ้ายิ่งเราเย็บแล้วเราไปดันทุลังดึงผ้าให้มันยืดออกอีก มันก็ยิ่งจะทำให้มันอ้านะคะ ถ้าเพื่อนๆมีเทปกันยืดกันย้วยก็ใส่ตรงนี้ได้นะคะ มันก็จะทำให้ช่วงจากคอลงไปใต้รักแร้มันกระชับขึ้นนะคะ ตัดเจียนผ้าส่วนเกินทิ้ง จากนั้นก็ทับคิ้ว ปัดตะเข็บไปทางซับใน ย้ำนะคะว่าการแก้ชุดยิ่งเป็นพวกชุดแฟชั่นแบบนี้นะคะ การที่จะแก้ให้สวยได้ต้องวัดสัดส่วนคนใส่นะคะ แล้วก็ต้องให้ลูกค้าลองใส่ให้ช่างดู มันถึงงานถึงเวลาแก้แล้วมันถึงจะออกมาพอดีใส่สวยนะคะ การที่จะแก้โดยการใช้สายตามองการสั่งโดยการแค่บอกกล่าว มันจะทำให้การแก้ชุดมีคุณภาพที่ไม่เต็มร้อยนะคะ เสร็จออกมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ผ้าไม่กองแล้วนะคะ ตรงนี้พอดีโอบใต้รักแร้นะคะ ไม่เหลือไม่กอง ลูกค้าก็จะใส่พอดีนะคะ ชุดนี้คือลูกค้าใส่สวยมากนะคะ มีปัญหาแค่อกกอง เรียบร้อย